การบริหารจัดการน้ำในงบประมาณ 350,000 ล้านบาททั้ง 9 โครงการที่รัฐบาลวางแผนเพื่อที่จะแก้ปัญหาอุทกภัยนะครับขณะนี้นักวิชาการประชาชนและภาคเอกชนเริ่มไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เนื่องจากยังมีข้อสังเกตหลายจุดที่มีการรวบรัดให้ก่อสร้างเสร็จภายใน 5 ปีนะครับขณะที่วันที่ 4 มิถุนายนนี้จะมีการคัดเลือกผู้เสนอโครงการเพื่อลงนามเป็นคู่สัญญาที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีแล้วทั้งที่ประชาชนยังไร้การมีส่วนร่วมติดตามรายงานจากคุณนิตยากิรติเสริมสินครับ
แผนโครงการ A5 ของรัฐบาลที่ระบุให้นครปฐมอยู่ในคันกั้นน้ำทำให้ชาวจังหวัดนครปฐมหลายคนเริ่มกังวลว่าอาจเสี่ยงต่อการเป็นพื้นที่รองรับน้ำเนื่องจากคันกั้นน้ำของรัฐบาลที่สร้างขึ้นใหม่ล้อมไว้หมดซึ่งอาจทำให้น้ำไหลมาทางนครปฐมเป็นส่วนใหญ่พวกเขาจึงต้องการให้รัฐบาลทบทวนโครงการโดยเน้นการมีส่วนร่วมกับประชาชนก่อนการตัดสินใจ
รัฐไม่เคยพูดเลยว่าหากน้ำจะต้องอยู่กับเรา 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยรัฐจะจัดการชดเชยเยียวยาอย่างไร เพราะพื้นที่นี้อย่างไรน้ำก็จะต้องผ่าน แต่การประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย หากไม่ปลอดภัยรัฐมีแผนสำรองความเสี่ยงของเราอย่างไรบ้าง คนนครปฐมจึงร้องขอ 1. อยากให้ทบทวน TOR 5A 2. อยากเปิดพื้นที่ให้มีการศึกษาประเมินผลกระทบให้ชัดเจนก่อน 3. ต้องการให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกแบบด้วยมิใช่จ้างชาวต่างชาติมาออกแบบ ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนที่อยู่ในพื้นที่ เพราะเราอยู่มาตั้งแต่เกิด เราเห็นการเปลี่ยนแปลง
วันนี้คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันร่วมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันได้จัดเสวนาในโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทเรื่องงบน้ำเพื่อชีวิตขอร่วมคิดร่วมตัดสินใจแต่ปรากฏว่านายปลอดประสบสุรสวดีประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยไม่มาร่วมงานตามที่นัดหมายไว้ขณะที่ประชุมส่วนใหญ่ครั้งนี้หลายคนต่างไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลรวบรัดการสำรวจและก่อสร้างให้เสร็จภายใน 5 ปีเพราะอาจมีผลถึงโครงสร้างทางวิศวกรรมที่ไร้คุณภาพ
เมื่อ master plan เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำการออกแบบนะครับ แล้วมาคำนวณค่าใช้จ่ายคำนวณเวลาการทำงานที่เหมาะสมที่สามารถปฏิบัติได้จริง เฉพาะงานก่อสร้างก็มีปัญหาแล้ว แต่นี่มันยังรวมถึงงานศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม งาน ทำความเข้าใจกับภาคประชาชน อันนี้ปัญหาใหญ่มาก ผมประเมินไม่ได้เลยว่ามันจะเสร็จภายในกี่วันกี่เดือนกี่ปี
แน่นอน กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกไว้ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมแน่นอน แต่กฎหมายไม่ได้บอกไว้ว่า ทำเมื่อไหร่ถูกไหมฮะตอนนี้โครงการนี้เนี่ยมันก็เกิดคำถามมาว่าจะทำหลังจากการเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยซึ่งทางกบก็ออกมาให้เหตุผลหลายครั้ง แต่ว่า มันนัยยะมันต่างกันเลย ถ้าทำหลังก็หมายว่ามีการเซ็นสัญญาแล้วทำการมีส่วนร่วม ถ้าคำถามก็คือถามว่าถ้าประชาชน ไม่เห็นด้วยจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเซ็นสัญญาไปแล้ว นี่มันคือสิ่งที่ต้องตอบอะรัฐบาลต้องตอบกบต้องตอบ
นักวิชาการและประชาชนที่มาร่วมประชุมวันนี้ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการใช้งบประมาณกว่า 300,000 ล้านบาทที่รัฐบาลจัดทำโครงการบริหารจัดการน้ำขึ้นเพื่อให้เสร็จอย่างรวดเร็วโดยไร้การมีส่วนร่วมก่อนการเซ็นสัญญาการพิจารณาเลือกผู้เสนอโครงการเพื่อลงนามเป็นคู่สัญญาที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในวันที่ 4 มิถุนายน 2556 นี้ นิตยา กิรติเสริมศิลป์ ไทย PBS รายงาน
โครงการนี้ยังมีอีกหนึ่งข้อเสนอจากนายอุเทนชาติพินโยอดีตประธานคณะกรรมการผันน้ำลงทะเลนะครับหนึ่งในผู้ที่ออกมาคัดค้านการประมูลโครงการบริหารจัดการน้ำกว่า 300,000 ล้านบาทมาตลอดวันนี้ได้นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ฟลัดเวย์ฝั่งตะวันออกเพื่อชี้ให้เห็นว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือเพียงพออยู่แล้วในการระบายน้ำถ้าหากว่าได้รับการปรับปรุงเพียงเล็กน้อยก็จะใช้การได้ดีไม่จำเป็นจะต้องสูญเสียงบประมาณมหาศาลไปกับโครงการนี้ที่มีมูลค่าถึงกว่า 100,000 ล้านบาทติดตามจากรายงานครับ
สถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิที่สร้างเป็นสะพานน้ำข้ามถนนสุขุมวิทสายเก่าเป็นหนึ่งใน 13 ประตูระบายน้ำริมชายทะเลจังหวัดสมุทรปราการที่นายอุเทนชาติพินโยอดีตประธานคณะกรรมการผันน้ำลงทะเล ระบุว่าเป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพเพียงพออยู่แล้วในการระบายน้ำทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร นายอุเทนเห็นว่าระบบระบายน้ำของกรมชลประทานบวกกับแม่น้ำคูคลองทางฝั่งตะวันออกที่มีอยู่สามารถรับมือกับปริมาณน้ำ 400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ตามข้อกำหนดการประมูลในโครงการฟลัดเวย์โมดูล A5 ของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่มมากนัก เพียงแต่ปรับปรุงลักษณะทางกายภาพของคูคลองให้ระบายน้ำได้คล่องตัวยิ่งขึ้น
สิ่งที่มีอยู่คือ คูคลองแล้วก็เครื่องสูบน้ำต่างๆที่มีอยู่นี้นะไปบูรณาการ อะไรที่เสียซ่อม อะไรที่เก่าเปลี่ยนเครื่องนี้นะฮะเปลี่ยนอะไรที่ลุกล้ำ ไปเอาออกซะนะตั้งแต่คนที่ลุกล้ำก็ต้องย้ายไปนะตรงไหนที่ลุกล้ำมาแล้วทำให้ความกว้างลดน้อยลงก็ต้องไปเอาออกแล้วก็ขยายความกว้างตรงไหนที่มันตื้นก็ต้องขุดให้ลึกลง แค่นี้ฮะ
สถิติการระบายน้ำจากช่วงอุทกภัยใหญ่เมื่อปี 2554 ที่น้ำจากทางเหนือถูกผันมาออกทะเลทางนี้ไม่เต็มที่ ทำให้นายอุเทนมั่นใจว่าฟลัดเวย์ฝั่งตะวันออกยังใช้รับปริมาณน้ำได้อีก เพราะน้ำส่วนใหญ่ยังถูกผันไปออกทางแม่น้ำเจ้าพระยา สอดคล้องกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ให้ข้อมูลว่าหลายปีมานี้น้ำจืดที่ไหลมาจากทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีไม่มาก น้ำส่วนใหญ่ได้มาจากลุ่มน้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา การก่อสร้างที่นายอุเทนเสนอว่าจำเป็นเพียงอย่างเดียวจึงคือการเพิ่มคลองและประตูระบายน้ำที่ตำบลบางปูเพื่อช่วยดึงน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่รับน้ำมากอยู่แล้วมาออกทะเลโดยเร็ว ซึ่งจะช่วยป้องกันน้ำท่วมจังหวัดสมุทรปราการและตอนใต้ของกรุงเทพมหานครด้วย
ขณะนี้ศักยภาพเครื่องมือที่มีอยู่เพียงพอ ถามว่าถ้ามันเกิดมีอะไรมามากกว่านี้เหมือนอย่างปี 54 ล่ะ ผมบอกว่าเสริมเด้ เสริมตรงไหนเสริมในส่วนของบริเวณในกรอบแนวพระราชดำริ ก็คือในช่วงของบางปู ก็ทำแบบคลองอย่างนี้ทำแบบคลองนี้อีกคลองหนึ่ง นะ ทำแบบคลองนี้คลองหนึ่งก็ดึงน้ำลงมา ดึงน้ำลงมาแล้วก็ออกทะเลไปหาจุดที่ใกล้ที่สุดและก็ประหยัดที่สุดกระทบกับชาวบ้านน้อยที่สุดเหมือนอย่างคลองสุวรรณภูมิแบบนี้ฮะก็จะสามารถทำได้
วิธีการตามข้อเสนอทั้งหมดนี้จะใช้งบประมาณราว 1,500 ล้านบาท และเมื่อรวมกับฟลัดเวย์ฝั่งตะวันตก นายอุเทนประเมินว่าไม่น่าเกิน 15,000 ล้านบาท ต่ำกว่าที่กบอ.ตั้งงบประมาณโครงการนี้ไว้ถึงกว่า 10 เท่า และที่สำคัญสร้างผลกระทบต่อการขอเวนคืนที่ดินน้อยกว่าซึ่งเป็นเรื่องที่บริษัทผู้ยื่นซองประมูลโครงการกังวลมากที่สุด ซึ่งอีกเพียงไม่กี่วันจะได้เห็นว่าข้อเสนอของนายอุเทนมีผู้รับฟังหรือมีประโยชน์หรือไม่เมื่อกบอ.ประกาศรายชื่อผู้ชนะการประมูล อมฤต สุวรรณเกต ไทยพีบีเอส รายงาน